เขาบอกว่าเวลาคนโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ยื่นอะไรไปเขาก็จะรับทุกอย่าง มาดูว่าจริงป่ะ
พลอยเฌอมาลย์ตัดพ้อปีนี้มีแต่เรื่องโชคยังดีที่มีโต้ง ความรักกำลังอยู่ในช่วงหวานฉ่ำสุดๆเลยสำหรับมัมพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์และหวานใจตัวจริงอย่างหนุ่มโต้งทูพี เรียกว่าเป็นปีที่ความรักพุ่งแรงสุดๆ แต่ดูเหมือนโชคด้านอื่นๆจะไม่พุ่งเหมือนเรื่องหัวใจด้วยซะงั้น หลังสาวพลอยเผยสิ่งที่คาดไม่ถึงหลายเรื่องในปีนี้ อีกทั้งเพิ่งหายจากป่วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอที่ต้องเข้าโรงพยาบาลแพ็คคู่ โดยมัมพลอยได้เล่าว่าไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้นอนเคียงข้างโต้งทูพีในโรงพยาบาล หลังป่วยไข้หวัดสายพันธุ์เอแพ็คคู่ ปีนี้ถือเป็นปีที่คาดไม่ถึงเยอะ แต่ก็ตั้งรับกับมันได้ ความรักดีกว่าอยู่คนเดียว ถือเป็นปีที่ดีแต่แค่ป่วยบ่อย โชว์แผลสกูตเตอร์ล้มหาทำเยอะมากปีนี้ ขอบคุณที่ไม่เป็นอะไรที่หน้าเวลาล้มประคองไว้ก่อนเลยและอีกมากมาย โดยต้องยอมรับเลยว่ามัมพลอยเองก็สวยมากๆ จึงต้องระวังหน้าตัวเองเป็นพิเศษ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมา คงจะเสียใจนั่นเองค่ะ แต่อย่างน้อยๆ ถ้าปีนี้ไม่มีอะไรที่ทำให้มัมพลอยรู้สึกดีมาก ก็ขอให้เป็นหนุ่มโต้งทูพีที่เป็นของขวัญของปีนี้ที่ดีที่สุดของมัมพลอยเลยนะคะ เพราะช่วงเวลาในหนึ่งปีที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็ดูรักกันและดูน่ารักมากๆ มีการใช้เวลาด้วยกันตลอดรวมไปถึงตัวติดกันแบบสุดๆ ฉะนั้นความรักดูลัคกี้แบบสุดๆจริงๆ ขอให้ปีหน้ามีข่าวดีเลยนะคะมัมพลอย ถ้าความรักแฮปปี้แบบสุดๆขนาดนี้ ถึงปีนี้ส่งท้ายปีจะได้นอนโรงพยาบาลคู่กัน ถือว่าเป็นเวลาที่ได้ใช้ด้วยกัน และเรียนรู้กัน แบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะมัมพลอยหนุ่มโต้ง รักกันตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณโต้งทูพีและพลอยเฌอมาลย์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ